เที่ยวเกาะเทพีเสรีภาพ ราคาเท่าไหร่ จองยังไงไปดูกันสำหรับตั๋วขึ้นเรือข้ามฟากไปกลับนะคะ ก็จองกับเว็บนี้เลย city experience dot com นะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ดอลลาร์นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ เวลาจองเนี่ยให้ดูว่าเป็นฝั่งนิวเจอร์ซีย์หรือว่าฝั่ง Newyork นะคะทุกคน อ่านี่คือบรรยากาศในเรือนะคะทุกคน สามารถมองเห็นวิวของเกาะแมนฮัตตันด้วย ก็คือสวยมากๆนะคะ เขาก็จะมีแวะเอลิสไอแลนด์นะคะ เขาจอดประมาณ สิบ นาที แล้วก็เรือก็จะออกไปเกาะ Liberty กันเลย และในที่สุดนะคะเราก็มาถึงจนได้นะคะ Statue of Liberty นะคะ หรือว่าเทพีเสรีภาพนั่นเองนะคะ ก็ข้างในเกาะเนี่ยเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะของ Statue of Liberty เนาะก็เข้าชมได้ฟรีนะคะ ข้างในก็จะมีประวัติต่างๆเนาะใครชอบก็มาลองอ่านกันได้เลยอ่ามาถึงจุดไฮไลท์นะคะ ถ่ายรูปกับเทพีเสรีภาพนะคะ ทุกคนคือมันแบบของจริงแบบมองเห็นด้วยตาเปล่าคือสวยมากทุกคน ตอนกลับนะคะ ก็อย่าลืมดูป้ายด้วยว่าขึ้นจากฝั่งไหนนะคะ Newyork หรือว่านิวเจอร์ซีย์นะ ติดตามเราด้วยนะบ๊ายบุย